พามาชมงานเปลี่ยนพื้นสายผ้าใบกันบ้างนะครับ คู่นี้เป็นงานเปลี่ยนพื้น New Balance นะครับ พื้นเก่ามาในสภาพที่ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ แต่หนังรองเท้าหรือ upper รองเท้าเนี่ยยังดีนะครับ ก็ทำการเจียคราบกาวเก่าทั้งหมดออกนะครับ เพื่อที่เราจะลงกาวใหม่นะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ ถ้าเราลงกาวจะให้ติดให้ดีนะครับ มันอยู่ที่การทำความสะอาด หลังจากนั้นก็ใช้ไดร์เป่านะครับเพื่อไล่ความชื้นนะครับ ไล่ความชื้นเสร็จนำรองเท้าเนี่ยมาประกบเข้าหากันนะครับ ตัวนี้เป็นพื้นกึ่งเดินป่ากึ่งวิ่งนะครับ เหมาะสำหรับรองเท้าตัวนี้มากครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ support หัวเข่านะครับ แล้วก็นำมาประกบเข้าหากันนำเข้าเครื่องอัดกาว หลังจากนั้นจะเย็บยึดด้วยสาย พี อี เส้นเดี่ยว เสร็จก็จะออกมาประมาณนี้ครับ งานเปลี่ยนพื้นอัดกาวเย็บรอบครับผม